ท่องศัพท์วันละ10คำ ป.3 ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรีสำหรับท่องคำศัพท์ทุกวัน กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
Toothpaste, toothpaste.
ยาสีฟัน
Train, train.
รถไฟ
Truck, truck.
รถบรรทุก
Turtle, turtle.
เต่าทะเล
Use, use.
ใช้
Violin, violin.
ไวโอลิน
Want, want.
ต้องการ
Wash, wash.
ซักล้าง
Watch, watch.
นาฬิกาข้อมือ
Wing, wing.
ปีก ท่องทุกวัน เก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ